นี่ค่ะและสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะกูก็อยู่ที่งาน Walk Run Bike ครั้งที่ เก้า นะคะ ก็คืองาน เอ่อเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตนะคะ แสดงน้ำใจไทยทั้งชาติครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดสกลนครค่ะ แล้วก็จุดสตาร์ทนะคะ จะอยู่ที่บริเวณพิพิธภัณฑ์ภูพานของจังหวัดสกลนครนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณงานแล้ว เวลานี้เวลาตีห้า ตีห้าสี่สิบนาทีนะ จะมีสองระยะด้วยกันระยะแรกก็คือ สิบ กิโลเมตร สิบ กิโลเมตรเนี่ย จะออกสตาร์ทเวลาตีห้าสี่สิบห้านะคะ แล้วก็ อีกเวลาหนึ่งที่สองนะคะคือ
เหรียญได้ทุกคนแน่นอนค่ะเหรียญที่ระลึกนะคะ
หกกิโลเมตร
และก็เกียรติบัตรท่านสามารถที่จะโหลดได้เลยนะคะ
หกกิโลเมตรจะเริ่มหกโมงสิบห้า
ตอนนี้ตีห้าสามสิบเจ็ดนาทีครับ
สามสิบเจ็ดนะ ความจริงกูก็ลงระยะนี้อยู่นะ
เหลืออีกสามนาที สำหรับ สิบกิโลน่าจะเป็น
เดี๋ยวเราถามเขาก่อนเสื้อเอาที่ไหน
สีเขียว เขียวหรือแดง
ความจริงกูว่าลงลงสมัครด้วยตนเองนะ
ต้องดูเวลานะครับมีนาฬิกานาฬิกาสองเรือนนะครับ
ที่สิบกิโลเมตร แต่ว่าหน่วยงานเขาสมัครให้อีกอ่ะหกกิโลเมตร
มีสิบกับ หกกิโล
กลับสมัครได้เฉยก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมสมัครซ้อนได้
สิบกับหกกิโลนาฬิกาคนละเรือนนะครับ ครับตอนนี้ใกล้จะได้เวลานับถอยหลังแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมครับช็อต สุดท้ายนะครับที่ต้องถ่ายภาพก่อนออกนะครับแล้วก็มาช็อตเข้าเส้นชัยอีกช็อตหนึ่งนะครับเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับตอนนี้
สิบกิโล
เราจะนับถอยหลัง จากสิบ นะครับพร้อมนะพร้อมนะ อ้าวพร้อม เราจะมานับถอยหลังพร้อมๆกัน เริ่มจาก สิบ เก้า
ดังๆ ค่ะ ดังๆแป
แป ด
ด
เจ็ด
ดังกว่านี้
หก
ดังอีก
สอง
หนึ่ง ไปทั่วไปแล้วค่ะ โบกมือค่ะสุดยอดมากเลยโบกไม้โบกมือด้วยค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะคะสุดยอดมากขอให้ท่านโชคดีในระยะ
เพื่อนๆและตอนนี้เราวิ่งมาถึงกิโลเมตรที่หกแล้วนะคะ จากสิบกิโลเมตรเหลืออีกสี่กิโลเมตร ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงวัดพระธาตุเชิงชุมแล้วค่ะ ซึ่งวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ก็เป็นที่ จอดขบวนนะคะของคณะ ของของขบวนปราสาทผึ้งนะคะ ซึ่งเราได้ทำการแห่ตั้งแต่เมื่อวานนะ เดี๋ยวรู้บรรยากาศนะสวยมากเลยตอนเช้านี่นะคะเพื่อนๆตอนเช้า ปราสาทผึ้งที่เราแห่ตั้งแต่เมื่อคืนทั้งสิบขบวนนะคะ สวยงามมากนี่นักวิ่งก็มาแวะถ่ายรูปกัน อันนี้ตอนเช้านะคะ เวลาตอนนี้ก็ กี่โมงละ หกโมงสี่สิบห้าค่ะ นี่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็สวยเป็นปราสาทครามนะคะ ออกสีม่วงๆ ปราสาทผึ้งประยุกต์โบราณ นี่นะสวยมากเพื่อนๆ นี่ก็เป็นปราสาทผึ้งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปราสาทผึ้งนะคะของวัดศรีสุมังค่ะ เป็นปราสาทผึ้งประยุกต์โบราณนะ ส่วนมากก็จะเป็นปราสาทผึ้งประยุกต์โบราณ สวยมาก อันนี้บรรยากาศตอนกลางวัน แต่ว่ากูก็ถ่ายตอนกลางคืนเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็เป็นทีม pacer นะคะ นักวิ่ง นักวิ่งนำ โอเค สวยงามมากตอนเช้ากับตอนกลางวันก็คือสวยงามคนละแบบ นี่แล้วก็องค์วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ วัดพระธาตุเชิงชุมนี่เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ นี่นะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็น ปราสาทผึ้งนะคะ ขบวนอีกขบวนหนึ่งนะที่จอดสุด แล้วก็มาสู่ถนนคนเดินผ้าย้อมครามค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ตอนนี้กิโลเมตร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เหลืออีกสี่กิโลเมตรสุดท้ายจ้ะ ตรงนี้ก็คือทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ จะเป็นถนนคนเดินผ้าย้อมครามนะ เปิดทำการก็เวลาสี่โมงเย็นถึงประมาณสองทุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นการขายสินค้าผ้าย้อมคราม ซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ นะ ซึ่งเป็นตัวดัชนีชี้วัด สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะของจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ขึ้นชื่อแล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะจากบรรพบรรพบุรุษรุ่นต่อรุ่นสู่รุ่นนะคะ ซึ่งผ้าครามนะคะก็เป็นสินค้าโอท็อป ที่ต้องใช้ฝีมือในการทำนะ ตั้งแต่กระบวนการปลูกฝ้าย แล้วก็เอาฝ้ายมาใช่ไหมแล้วก็มาย้อม แล้วก็ทำแล้วก็ทอ มัดมัดลาย แต่ละชิ้นนะคะ จะมีหนึ่งเดียวในโลก ลายแต่ละลายไม่เหมือนกัน การมัดการทอแต่ละผืน นะช่วงจังหวะเวลาก็ไม่เหมือนกันนะ ใช้ความประณีตใช้ความพยายามอย่างมากเลยนะคะสำหรับผ้าทอผ้าย้อมครามของเรา แล้วก็ถนนคนเดินผ้าย้อมครามนี้นะคะ ก็ จะประกอบด้วยสินค้าโอท็อปสินค้าผ้าย้อมครามนะคะ จากทุกอำเภอเลยสิบแปดอำเภอ ซึ่งแต่ละอำเภอก็จะมี ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมครามนะคะ ของแต่ละอำเภอที่เขาก็อาจจะได้ดาวจากกรมการพัฒนาชุมชน หรือว่าอยู่ในช่วงการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะ ให้มันได้ ทันสมัยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขายในตลาดได้อย่างยั่งยืนนะ สิ่งที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนก็คืออยากให้เขาได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องนะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือพัฒนาไปจนถึงการส่งออกไปยังต่างยังต่างประเทศค่ะ ระดับห้าดาวนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้น โอเค เดี๋ยววิ่งกันต่อนะคะ เพื่อนๆ แล้วตอนนี้เราก็มา ถึงบริเวณหน้าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครแล้วนะคะ เหลือสามกิโลเมตรสุดท้าย เพื่อนๆ และตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดบริเวณหนองหาน หนองหานสกลนครนะคะ ซึ่งหนองหานนี้เป็น ทะเลสาบบึงน้ำจืดนะคะ ที่ใหญ่ที่สุด <laughs> จะว่าไง ที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะคะ ไม่ใช่ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศนะคะ รองจากบึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นบึงน้ำจืดนะคะ เป็นทะเลสาบน้ำจืด มีขนาดใหญ่แล้วก็ ตรงตรงกลางสามารถนั่งเรือที่จะข้ามไปยังเกาะดอนสวรรค์ได้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเช่าเรือได้นะคะ ประมาณลำละห้าร้อยบาท ชมวิวเนี่ยจะมีเรือหางยาว มีหางยาวแล้วก็มีหลังคาด้วย โอเคบรรยากาศดีมาก แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะคะ ทีนี้ญาติพี่น้องที่มาเฝ้าผู้ป่วยอะค่ะ เวลาที่ว่างๆอะก็มาเดินพักผ่อนตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลได้ แล้วก็เส้นทางนู้นนะคะ จะเป็นถนน ถนนคูสุดนะ ก็เป็นถนนเลาะเลียบริมหนองหานเหมือนกัน มีจุดยูเทิร์นตรงสุดตรงนั้นนะ สามารถที่จะไปนั่งพักผ่อนดื่มด่ำบรรยากาศได้เหมือนกันค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรือที่พานักท่องเที่ยวนะคะ ไปเยี่ยมชมเกาะต่างๆนะ บริเวณหนองหาน สำหรับหนองหานนะคะ เขาก็มีตำนานนะคะ ผาแดงนางไอ่ แล้วก็มีตำนานผาแดงนางไอ่แบบ เหมือนพญานาคค่ะ แล้วก็สู้รบกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กูก็มาถึงจุด
เพื่อนๆ
check viewpoint นะคะ จุดถ่ายรูปนะที่เขาบอกว่าต้องถ่ายนะคะ นี่มุมนี้เลยนะ เป็นทางโค้งริมหนองหานบรรยากาศดีมาก และพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมากๆเลย บรรยากาศดีสุดๆเลย อีกประมาณสองกิโลนะคะ เราจะไปจบที่พิพิธภัณฑ์ภูพาน จุดสตาร์ทของเราจุดสตาร์ทแล้วก็สิ้นสุด เพื่อนๆและตอนนี้เรากำลังจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะคะ แต่กูยังไม่เข้าเส้นชัยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราหาล้อข้างทางก่อน นี่นะก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ชม อันนี้ก็จะเป็นการจัดแสดงนิทรรศการนะคะของพระราชประวัตินะคะ และพระราชกรณียกิจขององค์ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ แล้วก็องค์ราชินีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการจัดบูธนะคะ นิทรรศการใกล้ๆอ่าเป็นการให้ความรู้นะคะของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินค่ะ อ่าแล้วก็มีการขายเสื้อ การจำหน่ายการจำหน่ายเสื้อ To be number one ด้วยนะคะ ตัวละร้อยห้าสิบบาท เสื้อโปโลสองร้อยห้าสิบบาท
ดีเจเราที่สุดค่ะ
มีจุดฝากของ แล้วก็จุดเช็คอิน
ออกมานิดนึง
จุดเช็คอิน
โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ
เนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัย เราวิ่งเข้าเส้นชัยค่ะเพื่อนๆเพื่อนมาแล้วนะวิ่งเข้าเส้นชัย
ฝาแฝดค่ะ
เราสีแดง วิว อันนี้ คนขับ
ที่สุดเลยค่ะ ที่สุดเลย โอ้โห หมอมาเลยค่ะคุณหมอ
สิบกิโลเมตร เเข้ามาแล้วสิบกิโลเมตร ได้เหรียญนะคะ แล้วก็ได้อะไรเนี่ย finisher card โอเค
โรงเรียนเข้าเส้นเลยเหรอคะลูก
ได้เหรียญมาแล้ว น่ารักไหม น่ารักมากนะ คาร์ดตัวนี้
เรามองเห็นไกลๆแต่ว่ามันก็